แซนด์วิชใคร
เป็นทุกกี้
อะไรกันเนี่ย
ขอตรงกลาง ขอสตรอเบอรี่
อ้าวอีกรอบอีกรอบเลย อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง Birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ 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 อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่
ยังอยู่ในชุดนอนเนี่ยพ่อลูกเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เป้ายี่สิบไง
ไปซื้อซูรี่ซูรี่อะไรมาอีกแล้ว
ไม่ได้ซื้อนะ
แก้วหนูเนี่ยนะพ่อจะตัดนิ้วหนูก่อนไม่เอาเลย
อะไร
ของขนมเต็มเต็มบ้านเลย
มีความสุขทุกๆวันทำดีเข้าไว้ พูดดีทำดีรักษาไว้
แข็งแรงแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่ป่วยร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 วยเฮงเฮง
ถูกหวยรางวัลที่